สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ หมอวรงค์ ดีเบตกับหมอชัย ตอนแรกผมคิดว่าหมอชัยจะสู้ได้หรือเปล่าวะ หมอชัยเป็นหมอหมานะเว้ย แล้วก็มีความรู้เรื่อง จำนำข้าวมีความรู้เรื่องข้าวหรือเปล่าวะ ส่วนหมอวรงค์ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องข้าวหรอกก็เป็นหมอคนเนี่ยเป็นหมอสู ก็เลยคิดว่าเออก็สมน้ำสมเนื้อกันเว้ยหมอสูกับหมอหมา มาดีเบตกันเรื่อง เรื่องข้าว ไอ้คนที่มีความรู้เรื่องข้าวเยอะแยะมากมาย พวกเกษตรกรชาวนาชาวไร่นายกสมาคมชาวนาหรือสสหลายคนสสบ้านนอกอย่างสสนิยมช่างพินิจ อย่างสสนพพล เหลืองทองธารา เป็นสสบ้านผมเนี่ยแหละนะ ก็ทั้งบางกระทุ่มบางระกำพรหมพิรามวัดโบสถ์ก็ปลูกข้าวกันทั้งนั้นและสองคนนี้เขาก็มีความรู้เรื่องข้าวแต่ก็ให้หมอต่อหมอไปดีเบตกันเรื่องข้าวผมก็รู้สึกจะสับสนกับชีวิตนะครับผม แล้วไอ้ช่องที่เกลียดพรรคเพื่อไทย ไอ้ยูทูบเบอร์ที่เกลียดพรรคเพื่อไทยก็ไปขึ้นจั่วหัว ว่า หมอชัยเละ เจอหมอวรงค์ ผมก็เลยเออเป็นเละยังไงวะก็ไปพยายามจะติดตามดูก็ปรากฏว่าไม่ได้เละนะครับหมอวรงค์อะแม่งเละ <laughs> แล้วหมอชัยแม่งปากเก่งว่ะไอ้พวกหมอหมอนี่แม่งปากเก่งว่ะทั้งหมาหมอคนหมอหมาแล้วจริงๆแล้วหมอวรงค์อะอย่าไปดีเบตกับหมอหมาเพราะว่าแพ้ทางอะ เคยดีเบตกับหมออ๋อง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วก็ไปไม่ถูกเลย เอาจริงๆแล้วหมออ๋องเนี่ยเป็นคนที่ ที่ปราบหมอวรงค์อ่ะตอนลงสสเขตหนึ่งเมื่อสองสมัยที่แล้วอ่ะ ชนะแบบหลุดลุ่ยไม่มีราคาเลย คราวนี้ก็มาดีเบตกับหมอหมาอีกแล้วอ่ะ ก็แพ้หลุดลุ่ยอีกเช่นกันหมอหมาแบบพูดแบบพูดต่อหน้าเลยนะเว้ยว่าสิ่งที่หมอวรงค์พูดอ่ะแม่งซี้ซั้วพูดอ่ะ ผมฟังด้วยสตินะแล้วผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะผมก็ด่าพรรคเพื่อไทยมาหลายคลิปนะ ดูแล้วความมีเหตุมีผลของหมอชัยแม่งเยอะกว่าคือตอนนี้เรากำลังคุยกันเรื่องข้าวสิบปีไง ไม่ได้คุยเรื่องจำนำข้าวนึกออกปะ ข้าวสิบปีที่แม่งแดกได้แดกไม่ได้ หมอชัยก็อธิบายว่า จริงๆมันขายไป เป็น เป็นข้าวแบบไม่มีคุณภาพแบบสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขายไปก็ ห้าบาท กิโลละห้าบาทหรือลิตรละห้าบาทไม่รู้นะห้าบาทแต่ตอนนี้ถ้ามันพอมีคุณภาพเขามาทำคอนเทนต์ทำอะไรเขา จะขายได้สิบห้าบาท เงินมันก็จะเข้าหลวงเยอะขึ้น แต่ผมเห็นด้วยกับหมอชัยนะ คือจริงๆผมเป็นรัฐบาลผมเป็นภูมิธรรมผมไม่ยุ่งกับเรื่องนี้หรอกก็ขายทิ้งไปห้าบาทชิบหายกูไม่ต้องมาโดนด่า ฮะก็เสือกมายุ่งเรื่องนี้เองอ่ะก็เลยโดนด่า แล้วไงต่อแล้วเขาบอกว่าคดีเกี่ยวกับข้าวเนี่ยนะของคุณยิ่งลักษณ์มันหมดแล้วไม่จำเป็นต้องฟอกขาวทางศาลท่านฟอกขาวให้เรียบร้อยแล้ว ไอ้หมอวรงค์ก็งัดหลักฐานมานู่นนี่นู่นนี่คือไม่ได้เกี่ยวกับคดีข้าวไงเข้าใจป่ะกูฟังแล้วกูก็สับสนชีวิตกูเหมือนกันว่ากูทำไมต้องมานั่งฟัง พวกมึง ทะเลาะกันพวกมึงคุยกันโดยที่กูไม่ได้ความรู้เพิ่ม แต่ก็คิดไปอีกทีก็ได้ความรู้เพิ่มไปได้ความรู้ว่าถ้าเกิดแฉอย่างนี้อย่าพูด อย่าไปพูดอย่าไปดีเบตกับใคร คือมันไม่ใช่การโต้วาทีเอาสนุกขบขันอันนี้มันเป็นเรื่องของชาติเรื่องของแผ่นดิน แล้วพอดีเบตไปดีเบตมาถ้าคนกลางๆไม่เกลียดไม่รักเพื่อไทยไม่เกลียดไม่รักหมอวรงค์ฟังแล้วแม่งก็จะมาเข้าข้างเพื่อไทย มันก็เป็นผลดีกับเพื่อไทยเพราะผมฟังแล้วแบบแม่ง คือเห็นด้วยกับหมอชัยเว้ย ปกติผมไม่ชอบเพราะหมอชัยเป็นโฆษกรัฐบาลแล้วออกมาพูดจาอะไร ผมดูแล้วแม่งเพี้ยนเพียนนะแต่ครั้งนี้เอ้ยแม่งเจ๋งเว้ยแล้วพอไปเช็คประวัติโอ้เขาทำเรื่องนี้มา ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มีปัญหาโครงการจำนำข้าวเขาทำมาเขาช่วยมา เขาพยายามแบบเห็นต่างมาโดยตลอดจนเขาได้เป็นทีมงานเป็นกรรมการอะไรจนสุดท้ายนี่เขาได้เป็นโฆษกรัฐบาลเขาเป็นรอง เลขาธิการ อะไรไม่รู้นายกหรืออะไรแต่ตอนหลังก็เป็นที่ปรึกษานายก แล้วก็เป็นทีมนี่แหละ ทีมพวกเกษตรอะไรเนี่ยโอ้เขามีความรู้นี่หว่าเขาไม่ใช่ขี้ไก่เลยและการออกมาดีเบตกับหมอวรงค์แม่งได้คะแนนแม่งปึ๊บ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 ไปเลยอ่ะ แม่งแน่จริงๆอ่ะเอาจริงนะ เขาพูดมาว่าหมอชายหมอณรงค์แม่งก็แบบ แบบคิดแบบเก่าๆแบบฝังใจเก่าๆสิบปีที่แล้วอะไรเงี้ยพูดโอ้โหแม่งเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอ่ะ เอาจริงๆตอนนี้มันต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วว่ะ ต้องก้าวไปข้างหน้า คือเรื่องมันผ่านมาแล้วจะไปทำต้นตีนต้นมืออะไรยิ่งลักษณ์เขากลับบ้านได้แน่นอนไม่ต้องไปฟอกขาวฟอกหาเหวอะไรเขาหรอก เขากลับบ้านได้อยู่แล้วคดีเขามีคดีเดียว นะเดี๋ยวเขาเข้ากระบวนการยุติธรรมก็หาทางช่วยเหลือกัน มึงไม่มีทางไปเบรกเขาได้หรอกถ้ามึงเบรกเขาได้ทักษิณไม่มีสิทธิ์กลับบ้านหรอก มึงก็ด่าทักษิณอยู่ทุกวันนึกออกปะ อ่ะ คือบางครั้งอะนะ ถ้าเรามีอคติส่วนตัวเราพูดจาปาสายไปมันก็จะไปเอ็นเอียงไง แล้วมันก็จะทำให้เราดูแย่ดูโง่ ดูแม่งควายอะ เอาจริงๆไอ้การปะทะคารมการโต้คารมการปากเก่งการปากจัดการไหวพริบดี มันอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นต่อเท่านั้นเองแต่ถ้าสิ่งข้อมูลวัตถุดิบที่นำมาพูดแม่งไม่ได้เรื่องพูดเก่งยังไงแม่งก็แพ้ ทำไมคนพูดไม่เก่งแม่งเป็นรัฐมนตรีแม่งไม่รู้กี่สมัยคุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจพูดไม่เก่งพูดไม่เป็น แต่คนพูดเก่งพูดเป็นแม่งไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเป็นก็แค่พวกดาวสภาก็เท่านั้นเองเพราะการพูดมันเป็นแต้มต่อ แต่ของจริงมันอยู่ที่กึ๋น นะครับผมผมฟังแล้วผมก็ ก็ถูกใจผมอ่ะเพราะผมไม่ชอบหมอวรงค์อยู่แล้วอ่ะ <laughs> ผมก็ happy ครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ผมเขียนหนังสือชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจ กำลังเขียนอยู่ใกล้ จบละใครก็ว่าเอ้ยอย่างไอ้นี่แม่งมีธรรมะเลยลองฟังลองเขียนดูแล้วผมมีพื้นฐาน ในเรื่องศาสนาผมจบปริญญาโทพระพุทธศาสนา คณะ พุทธศาสตร์มจรนะครับ มีความรู้นะครับ การเป็นคนที่รู้เรื่องธรรมะไม่จำเป็นต้องพูดจาสุขุมเรียบร้อยดูดีหรอกครับบางครั้งมันก็ลวงโลกนะครับลองมาดูเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงครับสองร้อยเก้าสิบบาทสั่งจองกันมาได้แล้วโอนเงินมาให้ด้วยเพราะจะรวบรวมเงินไป ให้โรงพิมพ์ ครับถ้าท่านดูในช่อง ตอนนี้อยู่ช่องกริชโพสต์ชาแนลช่อง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ด้วยไม่รู้มันอันเดียวกันหรือเปล่านะครับก็พูดพูดไป อ่าแล้วก็ ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยโฆษณาไม่ถึงนาทีเองแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของด้วยหนึ่งในนั้นก็คือกระถางครับผมเอาถ้วยกาแฟนะครับมาทำเป็นกระถางถ้วยกาแฟเกรดพรีเมียมนะ แล้วมาทำเป็นกระถาง ประดิษฐ์ประดอยอย่างดีใช้เวลาไปละ สองสาม ชั่วโมง มันเป็นงานศิลปะมันเป็นงาน handmade และมันเป็นงาน freehand ด้วยขายไปละสองร้อยยี่สิบบาทโคตรถูกเลยช่วยซื้อกันด้วยนะครับผมไม่ต้องใส่ต้นแคนตัสก็ได้ซื้อไปตั้งโชว์ ก็ได้ นะติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ก ดร.กฤษพลเดชวิสัยภาษาไทย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ จะพูดจาสัพเพเหระคุยกันหรือว่าจะร้องเรียนเมื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสื่อ กระแสหลักก็คุยกันได้หรือจะสั่งซื้อของก็ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดิน